คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ควรทำตามเด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีจ้า สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ มาพบกันอีกแล้ว ฝากคนที่เข้ามาดูด้วยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยจ้า วันนี้นะคะเราจะมาเล่นในเกม HIPHOP PANDA โยโย่แรปโยแรปโย <laughs> อ้าวไป อันแรกนะคะเราไปดูตารางการจ่ายเกมก่อนเลย ตารางการจ่ายเกมนะจ๊ะ ต่ำสุดนะคะก็คือ J จ้ะ ไล่มาเลยจ้ะ Q K A ค่ะ เชอรี่ แตงโม ติ่มซำ ติ่มซำหรือเปล่า แล้วก็บะหมี่ กระดิ่ง เอ๊ะ ระฆัง อะไรแหละ แล้วก็อีก7 แล้วก็ระเบิดตู้ม บอม แล้วก็ free spin นะจ๊ะ แล้วก็วายจ้า จะเป็นยังไง เราลองไปเล่นกันเลย สตาร์ทด้วย bet ละ 180 บาทไปเลยจ้ะ ไป แรปโย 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 เชอรี่จ้า มาจ้า เอาเฮล เฮล เฮล ไปจ้ายังไงจ้ายังไงจ้า แพนด้ายังไงจ้าพยังไงจ้า 3 โอ้ยเข้า free spin ไปอย่างรวดเร็วจ้ะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้ย ตีตูดตีตูดด้วย เป็นไงแพนด้าตีตูดด้วย น่ารัก แพนด้าน่ารักจ้ะ แพนด้าน่ารักมาก 162 บาทจ้า ไปจ้ะ รวมเป็น486ยังไงจ้ะแพนด้ายังไง ตูมระเบิดไปอีก ระเบิดไปอีก เหมือนมันล้างเลยเนาะวายมาจ้าวายมาจ้าคูณ2จ้า ยั่วยั่วเลยจ้า619 บาท มันก็มาดีนะแพนด้า ทำไปเล่น ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ครั้งแรก <laughs> เอา free spin ไปอีกจ้า เมามันกันเลยทีเดียว ยังไงจะยังไง 86 บาทจะสวยๆจ้ะ ตัวเดียวก็เข้านะ เหมือนตัวเดียวก็เข้าไปเลยอะ ตัวหนึ่งก็คือได้ฟรี3แพนด้าจ้ายังไงจ้าแพนด้าจ้าแพนด้าจ้าแพนด้าจ้า บวกไว้ไปอีกจ้าคูณไปเลยจ้าเอาเลยเต็มที่เต็มที่เต็มที่ เต็มที่เลยจ้า โอ้โห สวยๆเลยจ้า1,400เอมาจ้า เชอรี่มาไหมเชอรี่มาจ้าโอ้โหวายไปอีกโอ้โห โอ้โหระเบิดจ้าลงมาอีกจ้าติ่มซำก็มาโอ้ยไม่มาค่ะ แตงโมจะแตงโม ยังไงจ้ายังไง ตูมไปเลยจ้า วายไปด้วยจ้าโอ้โหโอ้โหเข้าดีมากโอ้โห น้องแพนด้าเราโอ้โหไปจ้าตูมไปอีกจ้าอย่าหยุดจ้า 1,300จ้าโหสวยๆเลยจ้าสวยๆเลย โอ้ยยังไงอะไรจะเข้าดีขนาดนั้นโอ้โหวายมาอีก อะไรจะเข้าดีขนาดนั้น เคมาจ้าเชอรี่มาไหมโอ้โหมาจ้า ยังตุ้มไปเลยจ้ะ โอ้โห free spin ไปอีกจ้ะ อะไรจะ spin บ่อยขนาดนั้น ไม่ต้องลุ้นเลยตัวเดียวก็ถือมาเลยอ่ะ คือดีตรงนี้นี่แหละ ยังไงโยกย้ายใส่สะโพกเลยจ้ะแพนด้าเรา ไปจ้า400 600โอ้โหวายไปเลยจ้ะคูณ2คูณไปอีกจ้า600แล้วจ้า600แล้วจ้าเอา มีอีกไหม600จ้า ปังๆลงมาเลยจ้ะ โอ้โหไปเลยจ้ะคูณ2ไปคูณเรื่อยๆจ้ะปิดท้ายแล้วจ้ะปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้ว ระเบิดไป มาจ้ะ7มา พอแล้วจ้าพอแล้วพอแล้วสำหรับวันนี้พอแล้วไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย